ฮัลโหลครับ นี่ก็เป็น CBR400 ปี89 นะฮะ ก็เป็นเฟรมตรงนะฮะ ตัวนี้แปลง fairing ตัว CBR 1000 ปี08 ใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็โดยรวมก็ยังสวยอยู่นะฮะ ระบบไฟก็ใช้ได้หมดนะฮะตัวนี้ ก็ สีสวยฮะ นี่ฮะด้านหน้า เดี๋ยวจะลองมาฟังเสียง สตาร์ทดูนะฮะ นี่ฮะรอบเดินเบา ไปหน้า เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องดูนะฮะ รถสมบูรณ์ฮะ มาขับกลับได้เลย อันนี้ก็เป็นเสียงท่อนะฮะ ปลายท่อเนี่ยอาจจะต้องไปเปลี่ยนนิดหน่อย ถ้าอยากได้เสียงเพราะๆนะฮะ ลองเบิ้ลให้ดู แป๊บนึงนะ จะลองขี่ให้ดูนะครับ